และนี่ก็คือปลานิล นะเราทำและล้างทำความสะอาดดับคาวด้วยน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วติดตามครับกิ้วกิ้วกิ้ว สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนูปักใต้นั่นก็คือ แกงเหลืองปลานิลหรือที่เราเรียกว่าแกงส้มนั่นเอง จะมีวิธีทำอย่างไรติดตามได้เลยครับเพื่อนๆจ๋ากิ้ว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  ส่วนประกอบก็จะมีปลานิลนะครับปลานิลนะครับ แล้วก็ หน่อไม้เปรี้ยวนะครับ มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บแล้วก็ พริกแกงส้ม นะพริกแกงส้มนะครับ ลำดับแรกนี่เราจะทำความสะอาด หน่อไม้เปรี้ยวนะครับนี่นะครับด้วย น้ำสะอาดนะครับสักประมาณ2ครั้งนะครับนี่ แล้วก็บีบแบบนี้นะครับบีบอย่างนี้นะครับ ล้างประมาณ2หนนะครับเพื่อนๆจ๋า จากนั้นเราจะนำ หน่อไม้เปรี้ยวเนี่ย นะมาลวกกับน้ำร้อน1ครั้งนะครับเพื่อนๆ หน่อไม้เปรี้ยวจะได้ รสชาติจะไม่เปรี้ยวมากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ นำปลาส่วนหางลงไปลวกครับ เสร็จแล้วเราจะแกะเนื้อปลานะเอาเฉพาะเนื้อปลานะครับเพื่อนๆจ๋านี่นะ เพื่อไปผสมกับพริกแกงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ มาผสมกับพริกแกงนะครับแล้วโขลกเลยครับเพื่อนๆจ๋านำไปโขลกเลยนะครับ ตั้งน้ำเดือดใส่ นะพริกแกงที่ผสมกับเนื้อปลานะครับเหตุที่เราใช้ ส่วนหางเพราะว่าตรงส่วนหางเนี่ยก้างมันมีแค่ก้างกลางนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแกะก็จะง่ายนะครับ ตามด้วยหน่อไม้เปรี้ยวนะครับนี่นะฮะ ใส่ลงไปดูใส่ลงไปเลยกาบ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 ใส่ไป ตามด้วย มะขามเปียกนะเราใส่ไปทั้งฝักเลยนะใช้ประมาณสัก2ฝักนะครับเพื่อนๆจ๋า นะครับแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้า นะครับ ไม่ต้องกลัว ติดก้นหม้อนะครับเพราะว่า ก้นหม้อเรามี หน่อไม้เปรี้ยวรองรับอยู่แล้วนะครับ เวลาใส่ปลาครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆอย่าคนนะครับ ให้ปลามันลอยตัวก่อนนะครับให้มันสุกข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับข้างนะครับ ไม่นั้นจะทำให้เกิดกลิ่นคาวได้นะครับ ระหว่างที่รอปลาสุกนี่เราก็จะเติม ซอสปรุงรสลงไปนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลา นะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะครับ นี่ หรือใครชอบเค็มฟานั้น ก็ลดหลั่นได้นะครับ เค็มมากเค็มน้อยนะครับ ขอชิมรสชาติสักนิดหนึ่งนะครับ รสชาตินะขอเติม ซอสปรุงรสอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาแล้วจ้าแกงเหลืองปลานิล นะสูตรปักใต้นะครับนี่นะฮะ กิ๊บกิ๊บกับกาบเลยนะฮะนี่ นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปตลอดไปถ้าวันนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่นชา